ตื่นเช้าได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย เฮ้ย เด็กๆ ไปโรงเรียนหรือยัง อ้าว อุ๊ย อุ๊ย เอ๊ะ ลำแพน ไปไหน ไปโรงเรียนเหรอ โอ้ เก่งจังเลย มาทันลำแพนไปโรงเรียน ลำแพน ไปด้วย โอ้โห
ปิด
โอ้โห มาทันไปโรงเรียนด้วย เก่งจังเลย
มันเต็มเด็ก
ลำเพลินสนุกไหมเมื่อคืน
แย่เหรอปิดหน่อยนะปิดไหมอ๋อปิดเอาปิดให้เขา
สนุกเนาะ แพน แพน
เอาปิดตัวไหนตัวนี้ตัวนี้เหรอ
กินข้าวหรือยัง หนูกินข้าวยัง
ตัวนี้เลย
โอ้
ว้าว
มาลัยป๊าป๊านะเนี่ย
ไหนก็
ของลำเพลินมีไหม
ไปเรียนเหรอเรียนเปล่า ไหนก็
ป๊าดเก่งมากเลยอ่ะ ป๊าด
เสียสิ
ยายกับไปนั่งบ่นี่
ไปส่งอันนี่สองอันแม่มันนอนโรงพยาบาล
อืมฮะ
แม่มันท้องเสีย
โอ้ย แล้วไปกินอย่าง
มันไปกินขึ้นมีหยังมีหอยมี
โอ้ อาหารบางบ่ค่อยกินมันก็กินนี่นะ ไผขับรถให้ นิกกี้บ่
บ่
เหรอ
ผมนะ
ไปด้วยได้ไหม
อันนี้ไป
โอ้นี่มันเต็มซื่อ
ไปด้วยได้ไหม
นี่แปลว
อ๋อ เอายายสิไปใช่ปะนี่
ไปกับแป๋ว
อืม
โอ้ยนั่นสิไป เอาอีหลาพาเพื่อนไหนนี่ นี่เด็ก
<laughs>
กดได้บ่นี่ปิดเปิดไม่นี่
ไม่ใช่เพื่อนตื่นยังเนาะไม่ใช่เพื่อน แพนไปด้วย
เขาจะเอาผ้าห่มแล้ว
เฮ็ดแล้วมา
แพน
ยัง
เขาจะไปนอน
เรียนแล้วบอก ไปเรียนบอก
มา
โอเค
แล้วทำไมต้องบอกว่าห่ม
โอเคจุ๊บก่อนใครจะไปเรียนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
โอ้จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
จุ๊บก่อนเลยนะ มานะแปะผ้าไปเร็ว
อายอาย ไปขึ้นรถขึ้นรถ
ใส่เท้าด้วยใส่เท้าด้วย
ใส่เท้าด้วย
นี่เอาเด้อนี่เข้าเด้อ
ใส่เท้าด้วย
8 โมงแล้วเด้อ
8 โมงแล้วเพลิน
เดิน
เพลินลุกไป ไปไปไป ไป
สิ้นเนี่ย
โทรศัพท์หนูอยู่ไหน เขาให้เอาไปไหมโรงเรียน
เพลินอ่านเปิดหนูโทรหาแม่ อ่ะ เพลิน
โอ้อันนั้นมันเป็นโทรศัพท์เหรอ
แม่
เนี่ยนะ
ไปนอนเลยเนี่ย
โทรได้เหรอ
ไปนอนก็ เอาเกือบหลุดเอา
ใช่ดี
คุณเพิ่งไปไหนนี่
คนละข้าง
ไปโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อ บอสยังไม่ตื่นเหรอ
ค่ะ
บอสอยู่ไหน
บอสตื่นแล้วค่ะเตรียมของพอดี
อ๋อ
ไหนดูดิดูเกือบดิ
ถามอีกทีนึงว่าจะเอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ไหนดูเกือบหน่อย
ไป ไปขึ้นรถไปเร็วมามามา
ไปส่งไปโรงเรียนค่ะ
มาเร็วๆ ครับเพิ่นมา ลุก ลำแพนลำแพนลำแพน ส่งไปโรงเรียนนะครับ เฮ้ย นอนจักทุ่มคืน
เอา
ขอยนอนวังตีหนึ่งนี่แหละ
ไปห้อนห้องตีหนึ่งคือกัน
ก็เลิกซ้ำกันเลยนะ
ตีหนึ่งเหมือนกัน
โอ้รถข้อยคือบ่แล้ววะ
ไปข้างนอกไปน้ำแดงไปพุ่นอ่ะเสียพาอยู่พุ่นพุ่นนั่นน่ะซัก
ไปใส่แม่
ไปบ้านพุ่นอ่ะ
เดี๋ยวดูให้เด็กน้อยไปส่งในบ้านหนูไปโรงเรียน
ได้
จ้า
อันเสียพาอยู่พุ่นน่ะบ่ทันได้ซัก ขึ้นเขามาเอิ้นก็บ่ได้ยินมันเอิ้นคอยโพอีลุงอ่ะ
มามาขึ้นรถเร็ว ลำเพลินคนเก่ง
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีจ้ายายอะไรด้วย
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
จ้าก่อนจ้าสวยๆ
สวัสดีจ้าเออจ้าเออเก่งอ่ะลำเพลินสวัสดีจ้า
จ้า อ่ะจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อย อ่ะจุ๊บยายอะไรหน่อย
ใครจะไปโรงเรียน
จุ๊บยายอะไรหน่อย
อ่ะ เฮ้ยจุ๊บยายด้วยจุ๊บยายจ๋าก่อนจุ๊บยายจ๋าก่อนเอออ่ะรักกันทำไงรักกันนานๆรักกันนานๆจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลยจุ๊บจุ๊บเลย
โอเคจุ๊บยายกัน เออ รักกันรักกันนะ อาย อายกล่องอายกล่องไป
ไปขึ้นรถไป
ไปไปลำเพลินขึ้นรถ
ไม่บายก่อนนะโอ้ย
บ๊ายบาย
ผู้เฒ่าก็ใช่ว่าถือคาง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า
เก่งเนาะ ตอนเย็นเจอกัน
เก่งมาห้องเลยเนาะ
ตอนแรงเจอกันจ้า
จ้า
กุญแจรถ
ไป
เอานี่ไงป้าป๋าลงมาแล้วเนี่ย
ไปขึ้นรถขึ้นรถ
นี่ไงป้าป๋าลงมาแล้ว
ตื่นเช้าขนาดเลยป้าป๊ากระได
พี่พึ่ง
ไปไป
กวนไม่ผู้กวนมือมัน
บายบาย
บายบาย
ฮะ
บายบาย
บายบาย
อ่ะบายบาย
ไป
บายบาย
บ้านในบ้านนะ
โอ้เออ
เสียผ้าอยู่พุ่น
บายบาย
เดี๋ยวป้าป๋าไปรับนะ
ไปซักเสื้อผ้า
บายบาย
สวัสดีจ้าป้าป๋าก่อน
เดี๋ยวป้าป๋าไปรับนะ
จ้าป้าป๋าก่อนเลย ไปโรงเรียนจ้า
เอ้ยตาสั่งเถอะเนาะ
ดีจ้า
จ้าเออทางมันกระจ่าไหมเออ
เดี๋ยวป้าป๋าไปรับนะ
ว่าจากกระเป๋าเดินทางกับกระเป๋าเครื่องสำอาง
ปิดแล้วนะ เดี๋ยวปิดแล้วนะ เอา ปิดไหม ต้องปิดสิ
แล้วพึ่งว่าได้ไปน้ำห้าเลย
ฮะ
พึ่งว่าได้ไปน้ำห้าเลย
ไป บายบายก่อนทุกคน ยอดเลย ไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงเรียนแล้ว โอ้ บายบาย
แล้วเราตู้เนาะ
<laughs>
เสื้อผ้า เมื่อวานนี่ เสื้อผ้า
เพื่อน โอ้ อากาศดี ครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดอากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ โอ้ ลมเย็นดี ครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศแล้วบ่ต้องเบิ่งแนวอื่นดอก เช้าแล้วนะครับ โอ้ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ช่องกานต์ชัย ลำเพลิน OFFICIAL รายงานอากาศให้ดูตอนเช้าๆ นะครับ ติง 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 เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ